อ้าวสวัสดีครับน้องๆหลานๆเพื่อนๆต่อใน ตอนที่หก นะต่อต่อในตอนที่หกของ เรื่อง วิจารณ์ไททานิคแบบฉบับของอาจารย์ประจวบ นี่ยังไม่เข้าถึงเรื่องเรื่องหนังเรื่องลิเกเลยนะเนี่ย อ่าเอาเรื่องหลักวิชาการที่เขาถามมาก่อน เอาพอถามแล้วอธิบายตรงนี้ไป มันมีคำถามมันก็มีคำถามมันมีอ่า อ่า อ่าข้อคำถามมาอีก ต่อเนื่องก็เลยยัง ยังไม่รู้ถึงว่าอ่าเมื่อไหร่จะถึงไอ้เรื่องหนัง เอาเรื่องนี้ก่อนอะนะเรื่องหลักวิชาการเนี่ยที่ไอ้ เพื่อนๆก็ถามมานะ เอาก็ ว่ามาอย่างนี้ คราวที่แล้ว ว่าไปแล้วมันผิดผิดไม่ใช่ผิดแต่มันลืม มันก็ไม่ลืมอีกอะทีนี้มัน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 อยู่ใต้จิตสำนึกอะ <laughs> ถามว่าเอาดิเอาแล้วโอเคแล้วคุยอะคุยว่าไอ้ไอ้นี่คือ ไอ้คือสายเมน จากสายเมนบนเรือมาถึงสายเมน ท่าเรือ มายึดติด นะยึดติดตรงนี้ ไอ้สายเมนตัวนี้ที่ที่ผูกเพื่อไม่ต้องการให้เรือมันออกนอกท่า ให้มากนักแต่ความจริงมันไม่ใช่ติดเปี้ยสนิทเปี้ยหรอก เพราะเรือมันต้องมีการโดนคลื่นโยกไปโยกมาอันนี้ มันก็ยิ่งแต่นี่ไอ้คลื่นเล็กๆน้อยๆใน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 ฝั่งในในคลองในแม่น้ำไอ้เรือขนาดหกเจ็ดพันตันพันตันนี่นะมันมันไม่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 มีสะเทือนหรอก นะอ่าตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ปัญหาว่าน้ำมันขึ้นเนี่ยน้ำมันขึ้นน้ำมันลงอ่ะน้ำมันเชี่ยวเอาขึ้นมันก็ขึ้นไปนี้ อ่า อ่า ไอ้เจ้าไอ้น้ำเนี่ยเวลามันขึ้นแล้วอ่ามันไปทางนี้ปอดขึ้นไปเร็ว อาขาลงมันก็ลงมาดิน้ำมันก็ขึ้นไปเพราะเรือมันอยู่มันจะจะวิ่งแฝงไปแฝงไปตามตามตัวเนี้ยแฝงไปแฝงมาอ่า ก็เลยทำไงวิธีการของเขาก็เลยใช้ ใช้เชือก เขาเรียกว่าเชือก สปริงอ่าสปริงไอ้สปริงมันดึงมันยังไงล่ะอ่าสีเขียวสปริงอ่ะสีเขียวอ่ะสปริงก็ดึงอย่างนี้เส้นสปริงเส้นเล็ก ดึงมาจากตัวนี้ช่องเนี้ย ช่องสปริงเนี่ย แล้วไอ้เชือกสปริงน่ะมันก็จะมีผูกจากเรือไอจากอันนี้อีกทีหนึ่งจากหลักของมันอีกทีหนึ่งนะ อ่าจากหลักหลักกลางมันมาอีกทีหนึ่งมีจะมีหลักกลางอีก มันจะมีหลักกลางของมัน หลักกลางมันเอาหลักกลางจะมันจะผูกเพราะมันจะมีมันจะเกี่ยวข้องกันไปเอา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 ให้ให้มันเลยไม่ดีหรือเปล่า นี่หลักหลักกลางอ่ะหลักกลางของสปริง มันก็จะมีเชือกของมันนะเชือกของมันเนี่ยนะ นะวิ่งแป๊บตรงนี้อาจจะวิ่งมาตรงนี้นะ นะตรงนี้วิ่งตรงนี้ได้ตรงนั้น มันอยู่ที่ระยะว่าพอวิ่งนี้ปุ๊บนะพอวิ่งนี้ ปั๊บ ผมก็ดึงมานี่เลยอ่า นี่ ลอดลอดช่อง นะลอดช่องมานี้ มาดึงม้วนตรงนี้ นะมาดึงม้วนตรงนี้ นะนี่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  ปั๊บ นึกภาพออกไหมอ่าดึง ตอนนี้ระหว่าง เรือน้ำมันขึ้นมาอย่างนี้น้ำเนี่ยมันน้ำน้ำเนี่ยกำลังขึ้นปูดแบบนี้ เมื่อน้ำมันขึ้นอย่างนี้เรือมันจะวิ่งตามใช่ไหมเรือมันจะวิ่งตาม ไอ้เชือกตัวนี้มันก็จะลังไม่ได้มันก็จะไปตามตามน้ำตามน้ำ แต่มันติดขัด ไอ้ตรงสปริงตัวเนี้ยอ่า ที่ตรงเนี้ยมันดึงสปริงไม้ไอ้เชือกสปริงอ่ะมันมาติดตรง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 หลักเมนใหญ่นี่ใช่ไหมมันก็ไปหยุดนิ่งกึกเลยอ้าวนี่น้ำ น้ำจะขึ้นละ น้ำจะขึ้นละจะขึ้นหรือจะลงแล้วแต่มันจะไปตรงนี้อ้าว ไปนี่ทำไงอ่ะ ก็ต้องสร้างหลักใหม่ อ่ะก็ต้องทำหลักใหม่เออ ตัวนี้ปุ๊บสปริง สปริงมันจะดึงตรงไหนก็แล้วแต่ อ่าจะดึงช่วงนี้หรือช่วงนี้ อยู่ที่วิธีการผูกของเขา อ่า ไหม อ่าอืม นี่ท่านี้ นี่ แล้วก็สปริงก็เข้ามาที่ไอ้ไอ้หลัก หลักตัวนี้อีก อ่าหลักที่ว่านี่ อ่านี่ ตัวกลางนี่นะ แต่บางลำเขาก็ไม่มีนะอธิบายไม่มีเขาไปผูกอีกเชือกฝั่งหนึ่ง นะนี่ ผูกรัดพอนึกออกไหม เชือกกระปิงมาดึงนี่ปั๊บมายันเชือกกระปิงนี่ก็ก็มีล็อกแล้วนะเขามีลงมีล็อกเสร็จเรียบร้อยปั๊บไอ้ตัวนี้ก็มาผูกนี่อ้าวเรือจะวิ่ง น้ำอ่าน้ำน่ะ ไอ้น้ำมันวิ่งไปงี้อ่าเรือก็ยังถอยหลังตามสิถอยหลังตามมันถอยไม่ได้นะมันติดอันนี้อ่ะอ่ะ มันติดสปริงตัวนี้ ที่ยิงเนี่ยติด ก็แสดงว่าแหละ น้ำท่านจะขึ้นจะลงเรือมันก็จะอยู่ที่อยู่ตรงเนี้ยห่างห่างไปได้ไม่เกินสองฟุตสองฟุตอ่าดึงไปก่อนไม่เกินสองฟุตอ่าก็ไม่เกินสองฟุตอ่าแล้วไอ้สองฟุตมันเล็กน้อยไปเอาว่าเป็นเมตรอ่าเลยไปเกินเกินไปไม่เกินเมตรถอยหลังไม่เกินเมตรเอาเอาแค่นั้นพออ้าวคำถามมันมาอีกอ่ะอ่าคำถามมาอีกไอ้กี่โมงตอนผ่านมาออกยัง มาอีกอาจารย์แล้วเรือมัน เรือมันอยู่ ไอ้ อ่า มันอยู่ที่กลางน้ำอ่ะที่เขาทอดสมอกลางน้ำเนี่ย นะ ทอดสมอกลางน้ำ แล้วมันทำยังไงที่ว่า เรือมัน เรือมันทิ้งสมอ เมื่อทิ้งสมอแล้วเนี่ย มันทอดไปตาม ไปตามอ่าคลองแม่อ่าคลองคำคลองคำตามแม่น้ำอย่างเงี้ย อ่าอาจารย์ ผมสงสัยว่าทำไมเรือมันจึงไม่วิ่งกลับไปมาเรือมันไม่เรือมันไม่หันไปตามน้ำน้ำขึ้นน้ำลงเรือมันยังอยู่ขวางคลองอยู่งั้นอ่ะอ่าไอ้ไม่ใช่ขวางคลองมันก็วิ่งตามลำคลองลำน้ำลำแม่น้ำไปอย่างนั้นอ่ะไม่เลี้ยวไม่ไม่ไม่ตีกลับ มาทางนี้มาทางโน้นไม่มีตีกลับ อ๋อก็มันอะไรมันมันก็ทำวิธีไหนอาจารย์ แม่ไอ้นี่ทำไมรู้จริงๆนะ เขาคงไม่รู้จริงๆอ่ะ ก็เลยยังตอบไปอย่างนี้ อ่า เพราะว่าการทิ้งสมอของเขา ลองพอนึกภาพออกไหมอ่า อ่า แหมอีเหลือนะสองนาทีมันจะวาดภาพออกไม่ออกเอาคุยเรื่องมันตีไปก่อน นะเอาอย่างนี้ไปก่อนเอาเอาอย่างนี้อ่ะก็ได้อย่างนี้ก็ได้ อ่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้โอเค รู้เรื่อง เอานี้ไปก่อน เอาตัวนี้เข้าไปหาก่อนนะ อ่า อ่านี่ว่ามาเลยนี่ครับ แปดนาทีผมไม่ทันนะ เอาเรื่องสายเสยเนี่ยไว้ก่อน สายนี้ตัดทิ้งไปก่อน มันมีสมอนะนี่นี่เรียกว่า นี่เรียกว่าคลอง ตีแต่ว่าตรงนี้คลอง อ่า คลองเลยนี่คลองอ่าคลอง คลองแม่น้ำ อืม นะ คลองแม่น้ำปั๊บอ่า ไปเลย เรือไปด้วยเหรอ ไม่ไม่เอาเอาสีขาวก่อน อ่าเรือไปด้วยดิแล้วมันไม่อ่าสีไม่ออก เอาละตรงนี้นะพอแค่นี้พอดู แปดทีเก้าทีอ่า แหมทีเดียวอ่ะ อืม อีกนาทีเดียว อ่าเก้านาทีสามอ่ะ อันนี้คือสมอ เนี่ยสมอแล้วกัน เขาก็ดึงสมอตรงนี้ นะเขาก็ดึงสมอตรงนี้ เอาไม่พอไม่ทันละเอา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 อธิบายให้ชุดชัวร์เลยอ่าอ่าช็อตหน้านะ เอาเอาเก้าโมงแล้วพอ จบแค่นี้ก่อน นะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านสวัสดีสวัสดี